ซาซาเกโยซาซาเกโยชิงซูซาซาเกโย
ท่านอิโนสเกะผู้นี้จะปกป้องทุกคนไว้เอง <laughs> และมีลูกกระจอกมาด้วยทั้งหมด3คน พวกเราจงถวายดวงใจซะ
ประชาชนคืออันดับหนึ่งที่เราจะต้องป้องกัน Let's go เราจะผ่านคืนแรกไปได้ไหม Day 1
ฉันมี
ถุงปุ๋ยแล้วก็ sniper โอเค ตัวตรานะครับใครผิดปกติยิงแม่งเลย เฮ้ย โอเคยังไม่มีคนผิดปกตินะตอนนี้ เอาพวกถือ snipe ดิมึงยืนอะไรกันเนี่ยกูจะหลุด มีมนุษย์ยังไม่มีซอมบี้ โอเค ยังไม่มีสิ่งแปลกปลอม ไปโดดลง
ไป ใครผิดปกติยิงแม่งเลย
เดี๋ยวฉันคุ้มกันตรงนี้เองฉันดูปีกซ้ายเอง
ไอ้นี่ผิดปกติแน่นอนเดินเฮียอะไรเนี่ยซอมบี้แน่นอนไอ้เหี้ยซอมบี้ผีเป็ด headshot
ซอมบี้ตาเหลือกเหรอเอาให้คนเหรอเอาโทษที นี่เดินกลับหลัง ซอมบี้ดิ้นนี่
Headshot
สวยเพื่อน สแกนดีๆนะเว้ยอย่าให้มันหลุดไปได้ แม่งเอ้ยนั่นตาเหลือกกูนึกว่าซอมบี้ที่ไหนได้แม่งคนกูจะหลุด โอ้โหซอมบี้เป็ดยิงเลย <laughs> ไอ้นี่ปกติไอ้นี่ปกติ ไอ้นี่แปลกๆไอ้นี่แปลกๆซอมบี้หัวอสุจิ ปัง ตรงนี้ปกติเอ้ยไอ้นี่ผิดปกติยิง ใครผิดปกติยิงไอ้นี่ท้องใหญ่เกินไปยิงดีสวย ซอมบี้เดินกลับหัว
ตาย
เอ้ยไอ้นี่ไม่ใช่คนแน่นอนเดินใส่กล่องแบบนี้ไม่ใช่คนแน่นอน เฮ้ยอย่าบังดิมนุษย์อย่าบัง สวยเพื่อนเก็บไปแล้วสวยเพื่อน วิ่งเร็วแปลกๆอ้าวคนเหรอโอ้ย โทษทีว่ะ มันวิ่งเร็วแปลกๆเฮ้ยไอ้นี่ โอเคเพื่อนเราเก็บไปแล้ว ไอ้นี่เดินแปลกเฮ้ยซอมบี้คอหักอ้าวเหี้ยคน นี่อ่ะแตก สวยเพื่อนไอ้นี่วิ่งเร็วแปลกว่ะ ปล่อยไปปล่อยไปเดี๋ยวเราคุ้มกันหลังให้ ผ่านผ่านผ่านทุกคนสแกนผ่านโอเค แล้วดูแนวหลังให้ เฮ้ยไอ้นี่แปลกๆเฮ้ยไอ้นี่แปลกๆเฮ้ยเกือบ
ไอ้เหี้ยซอมบี้ปลาหมึก
เหี้ยโคตรเนียน ไอ้นี่ซอมบี้ปลาหมึกอุ้ยซอมบี้ปลาหมึกเนียนมาก ต้องดูขามันดีๆโอเค โอเคเพื่อนเฮ้ยซอมบี้ยักษ์
ไอ้ซอมบี้ไททัน
แตกซะมึง โอเค แตก แตก กูไม่ปล่อยให้พวกมึงรอดไปได้หรอกแม้แต่ตัวเดียว สแกนดีๆนะเพื่อนสแกนดีๆ โอเคปกติปกติ โอ้ยพอมันมาใกล้อย่างงี้แม่งเล็งยากว่ะ
ซอมบี้อ้วน ซอมบี้ไม่มีหัว ซอมบี้ตาเหลือก
เอ้าทำไมเมื่อกี้ตาเหลืองเรายิงตายแล้วไม่ใช่คนวะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหตอนคืน ชิบหายแล้วเหลือ2คนเรา เมื่อกี้ตาเหลืองเรายิงแล้วทำไมมันเป็นผีวะเฮ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้โหตอนคืนมองยากมาก ยังไงวะเนี่ยทำไมมันลอยงั้นวะ เฮ้ยอ๋อเราเอาถุงปุ๋ยไปเก็บศพโอเค
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย What the fuck
ตายแล้วเรียบร้อยตัวเหี้ยเลยวะ อ๋อถุงไปเก็บศพได้โอเคไม่รู้ว่าเก็บทำไมเห็นเพื่อนเราทำเก็บด้วย โอเคเก็บเก็บเก็บ สงสัยพวกซอมบี้จะมากินศพแล้วทำให้แข็งแกร่งขึ้นแน่เลยเก็บแม่งให้หมด <laughs> หน่วยเก็บศพ เก็บเก็บเก็บไม่รู้เก็บทำไมเก็บให้หมดนี่นี่นี่ ทำแบบนี้ใช่ไหมเพื่อนใช่ไหมเก็บแบบนี้ใช่ไหม เอาเก็บเก็บเก็บ หรือว่ากลางคืนซอมบี้ไม่บุกวะแปลกนะ หรือว่าเก็บเพื่อไม่ให้ตัวดำๆเมื่อกี้มากินวะน่าจะใช่นะ ไอตัวดำๆเมื่อกี้คือตัวอะไรวะสมิง
โก้เหรอ
เนี่ยไอตัวเนี้ย
มันคืออะไร
มึงคือ
ตัวอะไร
หน้าตาน่ากลัวจังเลยอะไรเนี่ย skinwalker โอเคเวลากลางคืนผ่านไปหนึ่ง ผ่านไปกลางคืนแล้วตอนนี้เที่ยงคืนแล้วผ่านไปครึ่งหนึ่งแล้วเรามี140 บาทเฮ้ยอะไรวะ What อะไรวะเนี่ย
เฮียอะไรเนี่ยเพื่อนกูไปไหน มันมาแล้ว
ยิงแล้ว อุ้ยอ๋อมันเอาศพไปกินว่าแล้วทำไมเราต้องเก็บศพมันเอาศพไปกินเองแย่มันเอาศพไป แย่มันเอาศพ
ไปเลยครับเฮ้ยสัตว์
เยอะเยอะมากอ่ะแล้วเพื่อนกูไปไหนเนี่ยแตก แย่มันเอาศพไปเด็ดขาด เฮ้ยดูหน้ามันดิ ยิ้มน่ากลัวมาก เฮ้ย เอาศพไปมันเอาศพไป
แล้วเพื่อนกูไปไหนเนี่ยกูจะหลุด
เฮ้ยกูเข้าไปไม่ได้เฮ้ยมันขังกูไว้ข้างนอกเหรอ เราต้องเอาศพไปขายสินะได้ยินเหมือนเสียงเงินเมื่อกี้แต่เราเอาไปขายยังไงอะมันเข้าไปยังไงอ๋อเข้าทางนี้โอเค เหมือนได้ยินเสียงคิดเงินเมื่อกี้ มันเอาไปขายตรงไหนวะ อ๋อนี่ไงแบงค์ธนาคารโอ้โหเอาศพมนุษย์ไปขายเอาศพซอมบี้ไปขาย ขายไงวะเนี่ย ขายแค่นี้เหรอโอเค เอาขายไม่ได้เอาเรายังไม่ได้เก็บสักคน โอเคช่างแม่ง ไปลุยกันต่อเช้าแล้ว Day 2 มาเพื่อนฉันมาแล้วเพื่อน อ๋อคิว24ตัวเท่ากันเลย
นี่ไงซอมบี้ผีเปรตแล้วมึง <laughs>
อย่าปล่อยมันหลุดพ้นไปได้ แตกแตก คนไหนแปลกยิงให้หมด
อย่าให้เหลือแม้แต่ตัวเดียว
ซอมบี้ลิ้นยาวโอ้โทษที <laughs> โดนคน อยากวิ่งกันเองช่วยไม่ได้ ไป ไป อย่าบังกูสิเพื่อน อย่าปล่อยมันหลุดไปได้นะเว้ย เรามีเครื่องสแกนอยู่ ซอมบี้หูยาว ไอ้นี่เดินถอยหลัง ตาย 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 เฮ้ยแสงไล่ใครเข้าไป
ไอ้เหี้ยเด็กน้อยโดนแดก ไม่นะ อ้าวเด็กน้อยกูโดนแดก
ไอผีซอมบี้นี่มันเนียนจังวะมันหลุดพ้นไปได้ไงอะ โอ้โหกูจะหลุด มึงหลุดพ้นไปได้ยังไงวะ ซอมบี้ผู้หญิงเนียนจัด นี่เพิ่งจะวันที่2โดนแดกตายห่าหมดกูจะหลุด